มีบางคนบอกฉันให้ทำใจ มีบางคนบอกฉันลืมเขาไป จะมีใครบ้างไหมที่จะเข้าใจ เรื่องเรานั้น เมื่อทำใจคิดทบทวนลมหนาวก็ผ่านเข้ามา ให้ใจอ่อนล้าฉันเองยิ่งได้รู้ ว่าฉันคงทนไม่ไหว ว่าฉันคงทนไม่ไหว แล้วเมื่อไรใครเลยจะรู้ แล้วเมื่อไรจะพอเข้าใจ เมื่อดวงจันทร์ล่องลอยผ่านไป คืนนี้พรุ่งนี้เธอ
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายวิชาภาษาไทยโดยคุณครูพลอยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่ 10 อ่านได้คล่องต้องรู้วิธีกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ยังเป็นการจดเนื้อหาลงในสมุดเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุดขึ้นมา วันนี้เราจะขึ้นหัวข้อใหม่นะคะ เป็นการอ่าน หัวข้อที่ 4 นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ ในหัวข้อที่ 4 นะคะ จะเป็นการอ่านงานเขียนเชิงอธิบายคำสั่ง ข้อเสนอแนะและปฏิบัติตามนั่นเองนะคะ โดยหัวข้อนี้เนี่ย นักเรียนจะต้อง ดูโจทย์ดูคำสั่งว่าเขาสั่งให้ทำอะไร นักเรียนถึงจะเขียนอธิบายหรืออ่านอธิบายในหัวข้อนั้นๆ เรื่องนั้นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชนิดของ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นชนิด ของการอ่านซึ่งมี 6 ชนิดด้วยกัน อันแรกนะคะก็คือการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว อันที่ 2 เป็นอ่านเสียงบทร้อยกรองเป็นทำนองเสนาะ อันที่ 3 ก็คือการอ่านจับใจความ อันที่ 4 การอ่านงานเขียนเชิงอธิบายคำสั่งข้อแนะนำและปฏิบัติตาม อันที่ 5 การอ่านหนังสือที่มีคุณค่าตามความสนใจ และ 6 นะคะ อันสุดท้ายมารยาทในการอ่าน อันนี้เราก็จะเรียนหัวข้อที่ 4 นะคะ การอ่านงานเขียนเชิงอธิบายคำสั่งข้อแนะนำและปฏิบัติตามนั่นเองค่ะ หัวข้อนี้นะคะ คุณครูจะไม่ให้นักเรียนเขียนจดลงไปในสมุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นการอธิบายในหัวข้อเกี่ยวกับคำสั่งหรือข้อแนะนำต่างๆ ซึ่งมันเยอะมาก คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ จดทีเดียวคือหน้าสุดท้ายเป็นสรุปความรู้ทีเดียวนะคะ แต่นักเรียนจะต้องฟังคุณครูอธิบายก่อนว่า หัวข้อนี้มันมีความเป็นมาอย่างไร และเราจะต้องอ่านประมาณไหนถึงจะตอบคำถามได้นะคะ อันนี้นะคะงานเขียนเชิงอธิบายคำสั่งข้อแนะนำและปฏิบัติตามนะคะ เป็นการอ่านเพื่อค้นคว้าข้อมูลความรู้ หรือวิธีการนำไปใช้ ซึ่งต้องอ่านอย่างละเอียดให้ได้ความครบถ้วน จึงจะได้รับสิ่งที่ต้องการ และนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้อง การอ่านงานเขียนแบบนี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายประเภท เช่น ตัวอย่างแรกนะคะ การใช้พจนานุกรม นักเรียนจำได้ไหมคะว่าพจนานุกรมหมายถึงอะไร พจนานุกรมก็คือหนังสือที่รวบรวมคำที่ใช้อยู่ในภาษาไทยใช่ไหมคะ โดยเรียงลำดับตามตัวอักษรและกำหนดวิธีอ่าน ความหมายชนิดและที่มาของคำ เพื่อใช้เป็นมาตรฐานในการใช้ภาษาไทยให้เป็นแนวทางเดียวกันนะคะเรามาดูวิธีการใช้พจนานุกรมนะคะ หลักการการเรียงลำดับคำนะคะ อันดับแรกเลยก็คือหาคำตอบลำดับพยัญชนะนะคะ หาคำตามลำดับพยัญชนะนะคะ โดยเราจะเรียงลำดับตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก โดยมีลอรึนะคะ อยู่หลังตัวรอเรือ แบบนี้นะคะ แล้วก็อยู่หลังตัวลอลิงนะคะนักเรียนดูตามกรอบผังอันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวลอลึอยู่หลังลอลิงนะคะ แล้วก็รอเรือ ซึ่งถ้าเป็นหัวเข้าข้างในนะคะ จะอยู่หลังรอเรือ ถ้าเป็นหัวออกนะคะ จะอยู่หลังลอลิง เราอ่านว่าลึลือนะคะ นี่เราก็จะเรียงพยัญชนะของพจนานุกรมแบบนี้ดูตัวอย่างนะคะ เช่น กันเกลา ขจร คัดเค้า จำปี ชงโค เห็นไหมคะ เขาจะเรียงตามอักษรพยัญชนะ ก็คือกอไก่ นักเรียนดูกอไก่ เห็นไหมคะ ขอไข่นะคะ คอควาย จอจาน ชอช้าง แบบนี้นะคะ การเรียงเราจะเรียงตามพยัญชนะแบบนี้ ต่อมาเราก็จะมีรูปสระใช่ไหมคะ รูปสระเราก็จะเรียงตามแบบนี้นะคะ สระอา สระอานะคะ สระอัว สระอา สระอัม สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอะ สระเอา สระอ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระแอ สระแอะ สระโอ สระโอ สระไอ ทั้งไม้ม้วนและไม้มลายนะคะ เช่น กระทะ เห็นไหมคะ เขาก็จะ สระอะที่เป็นสองอันซ้อนกัน ก็จะอยู่อันแรกก่อน พอเป็นสระอะที่อยู่ข้างบนนะคะ กังหันก็จะต้องตามตัวคำว่ากระทะมานะคะ จะมาอยู่ก่อนไม่ได้ เราเรียงตาม รูปพยัญชนะแล้ว เราก็ต้องดูรูปสระด้วย ต่อมานะคะคำว่าการเห็นไหมคะ ถึงจะตัวกอไก่เหมือนกัน เรายังต้องเรียงลำดับรูปสระให้เรียงด้วยกันเห็นไหมคะ การก็จะเป็นสระอาแบบนี้กำมะหยี่เห็นไหมคะกำ แบบนี้กิจกรรม เราก็จะเรียงตามรูปสระไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แต่คำที่ไม่มีรูปสระมาก่อนคำที่มีรูปสระนะคะ ก็คือคำที่ลดรูปสระหรือไม่มีรูปสระนะคะ ก็จะมาก่อนคำที่มีรูปสระสระอะแบบนี้ เช่นกนกนะคะกมลกรม แล้วก็ตามด้วยกะลาสีกาบกรกุญแจแบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนเห็นคำว่ากนกกมล ไม่มีรูปสระ นักเรียนก็จะต้องมาเรียงลำดับก่อน ที่จะมีสระอะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการเรียงพจนานุกรมที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็คำที่มีตัว สะกดการันเหมือนกันจะเรียงตามลำดับรูปวรรณยุกต์นะคะ เช่นเล่นกล เล่นแง่ เล่นลิ้น เราจะเรียงตามลำดับรูปวรรณยุกต์คำที่มีไม้ไต่คูนะคะ จะลำดับอยู่ก่อนวรรณยุกต์ เช่น เก่ง เก่ง เก้ง เก๋ง แบบนี้นะคะ อันนี้เราก็จะเรียงแบบนี้เหมือนกัน เห็นไหมคะคำที่มีไม้ไต่คูนะคะนี่เราเรียกไม้ไต่คูนะคะ จะอยู่ก่อน วรรณยุกต์ เห็นไหมคะ จะอยู่ก่อนวรรณยุกต์ แล้วเราก็จะเรียงตามวรรณยุกต์อีกทีหนึ่งเช่นกันค่ะ อันนี้นะคะการบอกคำอ่าน คำอ่านจะอยู่ในวงเล็บท้ายคำศัพท์นั้น เช่น พยัญชนะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตัววงเล็บนี่ก็คือพยัญชนะ เป็นคำอ่านของคำนี้ การบอกความหมายของคำ ความหมายของคำก็จะอยู่หลังคำศัพท์ คำอ่าน และอักษรย่อที่บอกชนิดของคำตามหลักไวยากรณ์ เรียงตามลำดับกัน เช่น นิทรรศการ แบบนี้นะคะ เป็นคำนาม ก็คือการแสดงผลงาน สินค้า ผลิตภัณฑ์ หรือกิจกรรมให้คนทั่วไปชม แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหัวข้อต่อมานะคะ ตัวอย่างการใช้วัสดุอุปกรณ์ เขาก็จะเขียนอธิบายคู่มือการใช้วัสดุอุปกรณ์เป็นงานเขียนที่อธิบาย วิธีใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ก่อนใช้นะคะ ควรอ่านขั้นตอนในการใช้วัสดุอุปกรณ์นั้นอย่างละเอียด เพื่อให้ใช้ได้อย่างถูกต้องตามวิธีและมีประสิทธิภาพในการทำงาน อันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้เตารีดไฟฟ้านะคะ วิธีการใช้เขาก็จะอธิบาย 1. เสียบปลั๊กไฟเตารีดในเต้ารับที่มีสายดินต่อ 2. หมุนปุ่มควบคุมอุณหภูมิไปตามอุณหภูมิที่ต้องการ 3. ตั้งเตารีด 4. เมื่อสัญญาณไฟสีเหลืองดับลงก็รอสักครู่ก่อนที่จะเริ่มรีด 5. นะคะ เริ่มรีดผ้าจากผ้าที่ไม่ต้องการความร้อนสูงก่อน เช่นผ้าเช็ดหน้า และ 6 นะคะ เมื่อรีดผ้าเสร็จก็หมุนปุ่มควบคุมอุณหภูมิไปที่ตำแหน่งศูนย์ ตั้งเตารีดขึ้น แล้วก็ถอดปลั๊กไฟเตารีดออก อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้อุปกรณ์เตารีดไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ วิธีการอ่านฉลากยานะคะ ฉลากยาก็คือป้ายบอกชื่อยาและข้อความที่แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับยา ซึ่งติดอยู่กับที่ภาชนะหรือซองบรรจุยา ประกอบด้วยชื่อยา ส่วนประกอบของยา สรรพคุณ ขนาด และวิธีใช้ คำเตือน การเก็บรักษาวันหมดอายุ ก่อนใช้ยาต้องอ่านฉลากยาให้เข้าใจและปฏิบัติตามอย่างถูกต้อง เวลานักเรียนจะทานยา อย่างเช่น ยาแก้ปวดลดไข้ยาพาราอย่างนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องมาดูก่อนว่านักเรียนทานครึ่งเม็ดหรือทาน1เม็ดหรือทาน2เม็ดแบบนี้นะคะ หรือว่าการทานยาพาราเนี่ยเขาจะไม่ทานติดต่อกันนานๆ เพราะว่าจะส่งผลต่อการทำงานของตับแบบนี้ ก็คือเราจะต้องอ่านวิธีการใช้ยานั้นๆก่อนที่เราจะใช้ ไม่งั้นเราก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายของเรามากกว่าจะเกิดผลดีหรือร่างกายเราจะหายป่วยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างฉลากยาบรรเทาปวดลดไข้ อันนี้นะคะก็คือในนี้จะอธิบายว่าเป็น 1 ตำรับ 1 เม็ดประกอบด้วยพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัมนะคะสรรพคุณก็คือลดไข้บรรเทาอาการปวด วิธีการใช้ก็คือรับประทานทุก 4 หรือ 6 ชั่วโมงเมื่อมีอาการ และไม่ควรรับประทานเกินวันละ 4 ครั้ง ในผู้ใหญ่ก็จะรับประทานครั้งละ 1 เม็ด ในเด็ก 6-12 ปีก็รับประทานครั้งละครึ่งเม็ดถึง 1 เม็ดนะคะ คำเตือนก็คือถ้าใช้ยานี้เกินขนาดที่ระบุไว้จะทำให้เป็นพิษต่อตับและไม่ควรใช้ยาเกิน 5 วันติดต่อกัน และผู้ที่เป็นโรคตับโรคไตควรปรึกษาแพทย์ หรือห้ามใช้สำหรับรักษาอาการปวดเมื่อยเนื่องจากทำงานหนัก การเก็บรักษาก็เก็บในอุณหภูมิต่ำกว่า 30 องศานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ผลิตแล้วก็วันที่หมดอายุ วันที่ผลิตก็คือวันที่ 13 เดือน 5 ปี 2013 วันที่หมดอายุก็เหมือนกันค่ะ วันที่ 13 เดือน 5 ปี 2018 แบบนี้นะคะ นี่ก็คือตัวอย่างฉลากยาและวิธีการเขียนอธิบายนะคะ ต่อมาอันนี้ตัวอย่างสุดท้ายคู่มือและเอกสารของโรงเรียนที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนก็คือ เป็นความรู้เกี่ยวกับระเบียบข้อบังคับการประพฤติตนในฐานะที่เป็นนักเรียนถือเป็นคำสั่งซึ่งต้องปฏิบัติตาม ก็จะมีคู่มือ 1 เขาบอกว่าให้ใช้กระเป๋านักเรียนสีดำกรมท่าน้ำตาลเข้มเทาเขียวเข้มหรือม่วงเข้ม และไม่ตกแต่งกระเป๋าด้วยวัสดุอื่น อย่างโรงเรียนของเราก็จะเป็นการใช้กระเป๋าที่มีตาโลโก้ของโรงเรียนแบบนี้นะคะ 2. การใช้ถุงย่ามหรือเป้สำหรับใส่อุปกรณ์กีฬาให้ใช้ตามที่โรงเรียนกำหนด อันนี้เราก็มีถุงย่ามเหมือนกัน แต่เราเอาไว้สำหรับใช้ใส่อุปกรณ์รับประทานอาหารช้อนส้อม แล้วก็อุปกรณ์แปรงฟันของเรา แก้วน้ำ ยาสีฟัน แปรงสีฟันนั่นเองนะคะ 3. นักเรียนต้องไม่นำเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด เช่นโทรศัพท์เคลื่อนที่ วิทยุติดตามตัวมาโรงเรียน อันนี้ก็โรงเรียนเราก็มีเหมือนกัน ไม่นำมาโรงเรียน เพราะว่าเรายังรับผิดชอบ สิ่งของที่มีมูลค่าได้ไม่มากพอนะคะ เพราะว่าถ้าเอามาโรงเรียนเนี่ยมันก็จะเกิดการขโมยกันลักกันเอาไปเล่นจน เกิดความเสียหายต่อเครื่องมือสื่อสาร หรือว่าโทรศัพท์ที่แพงๆอย่างเนี้ยเราก็อาจจะแบบเห็นแล้วอยากได้เหมือนเพื่อนจังเลยก็เกิดการขโมยกันขึ้น เราก็เลยตัดปัญหาด้วยการไม่ควรนำมาโรงเรียนนะคะ แต่ว่าถ้าจะนำมาเพื่อจะโทรหาผู้ปกครองเวลากลับบ้านอะไรอย่างนี้ เราก็จะต้องบอกกับคุณครูเป็นรายกรณีไปนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 4 คือนักเรียนต้องไม่นำของเล่นและของมีค่ามาโรงเรียน อย่างที่คุณครูบอกอธิบายไปในข้อ 3 นะคะว่าของมีค่านั้นเนี่ย นักเรียนไม่สามารถดูแลได้ทุกคนนะคะ ถ้านักเรียนนำมานักเรียนก็ต้องรับผิดชอบด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นก็ตัดปัญหาไม่นำมาดีกว่า เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของตนเองนะคะ อันนี้ก็คือคู่มือและเอกสารของโรงเรียนที่เขาอธิบายเกี่ยวกับข้อระเบียบ และนักเรียนจะต้องปฏิบัติตามข้อระเบียบนี้ อันนี้นะคะ ต่อมาหัวข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือสรุปความรู้ หน้านี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนจดลงในสมุด แล้วก็ทำงานส่งนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็คือการอ่านงานเขียนเชิงอธิบายคำสั่งข้อแนะนำและปฏิบัติตาม เป็นการอ่านเพื่อค้นคว้าข้อมูลความรู้หรือวิธีการนำไปใช้ ซึ่งต้องอ่านอย่างละเอียดให้ได้ใจความครบถ้วน จึงจะได้รับสิ่งที่ต้องการและนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้อง อันนี้นะคะเป็นหัวข้อที่สำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียนเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องอ่านเพื่อรู้ว่ามันมีคำสั่งอย่างไร มีข้อแนะนำอย่างไร และเราจะต้องปฏิบัติตามอย่างไรนะคะ อันนี้นักเรียนสามารถเจอได้ในชีวิตประจำวันทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือพิมพ์ อ่านฉลากยา อ่านป้ายติดตามสถานที่สำคัญต่างๆ แบบนี้นะคะสำหรับหน้านี้หน้าสรุปความรู้ คุณครูขอให้นักเรียนจดลงในสมุดแค่สไลด์เดียวหน้าเดียวหน้านี้เท่านั้นนะคะ ถ้านักเรียนจดเสร็จแล้ว นักเรียนก็เหมือนเดิมค่ะ ส่งงานในไลน์กลุ่มวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน และเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้กับคลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มีเรื่องราวมากมายเมื่อตอนตื่น มีเรื่องราวสุขล้ำเหมือนฝันไป ในเรื่องราวบอกฉันคงมีสักวัน คงจะหาย เมื่อทำใจคิดทบทวนลมหนาวก็ผ่านเข้ามา ให้ใจอ่อนล้าฉันเองยิ่งได้รู้ ว่าฉันคงทนไม่ไหว ยิ่งหนาวยิ่งทนไม่ไหว แล้ว